ตอนที่ สามพันสามร้อยสามสิบเก้า ความก้าวหน้า เลขที่ การปรากฏตัวนี้คือการปรากฏตัวของคินซิ่วฉันแน่ใจอย่างแน่นอนว่าถึงกระนั้นก็มีบางอย่างผิดปกติ แม้ว่าจะเป็นพลังของคินซิ่วแต่ก็ไม่ใช่พลังของคินซิ่วอย่างแน่นอน ฮันเซนรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆดาบเลื่อยนั้นแข็งแกร่งมากแต่มันขาดพลังเพิ่มเติมที่ชุดเกราะคริสตัลสีดำมี มันทำให้ฮันเซอร์นอรู้สึกแปลกๆคัดฉะ ร่างของเจี้ยนได้รับบาดแผลอีกอันอันเป็นผลมาจากดาบเลื่อย หลังจากการฟันฮันเซนก็ถูกส่งตัวหนีไปเขาตีโล่ร่างกายของเจี้ยนเจาะทะลุเกราะตอนนี้เขาอยู่หลังโล่ เด็กหญิงตัวเล็กๆออกมาจากที่ไหนเลยเธอจับที่จับของเจี้ยนและดึงฮันเซอร์นอออกจากโล่ที่หัก ทำไมคุณถึงมาที่นี่เพื่อทำเรื่องยุ่ง ฮันเซนรู้สึกหดหู่เขาเห็นเห็นผู้หญิงคนนั้นถือดาบเลื่อยและฟันไปทางพวกเขา มันอยู่เหนือหัวของเด็กหญิงตัวเล็กๆฮันเซนสามารถใช้พลัง Break World ของจาเดสกินเพื่อหยุดดาบเลื่อยเท่านั้น ฮันเซนคิดว่าพลังของ The Story of Genes จะสามารถต่อสู้กับดาบเลื่อยได้ แต่พลังของ The Story of Genes นั้นมากเกินไปคลื่นกระแทกที่เขาสามารถสร้างได้ก็เพียงพอที่จะกำจัดเด็กหญิงตัวเล็กๆ เจียนและเห็นชนกันฮันเซนและเด็กหญิงตัวเล็กๆถูกเขย่าออกไปเด็กหญิงตัวเล็กๆกระอักเลือดแต่ดวงตาของเธอยังคงดุร้ายมากเธอจับฮันเซนอและพยายามจะลุกขึ้นจากพื้น ถ้าคุณไม่ใช่คินซิ่วคุณช่วยบอกฉันได้ไหมว่าคุณเป็นใครฮันเซนเมินเด็กสาวและใช้ความตั้งใจของเขาในการพูดกับดาบ ฉันชื่อคินซิ่วแต่ฉันเป็นแค่เนื้อคู่ฉันมาที่นี่เพื่อรับศิษย์ทหารเวปปอนสกายผู้หญิงฟังดูเหมือนคินซิ่วกำลังพูดผ่านเธอ เธอสามารถไปถึงท้องฟ้าที่สิบเจ็ดได้แล้วไม่ใช่หรือ ทำไมคุณต้องกลับมาที่นี่เพื่อเรียกร้องอำนาจเหนือท้องฟ้าแรก ฮันเซอร์นอเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงรู้สึกเหมือนเป็นฉินซิ่วแต่ไม่ใช่ฉินซิ่วมันเป็นแค่โคลน คินซิ่วกล่าวว่า ฉันสามารถบอกคุณได้ว่าท้องฟ้าทั้ง สามสิบสาม แห่งได้กลับสู่ต้นกำเนิดสิ่งมีชีวิตใดๆสามารถเป็นผู้นำของ สามสิบสาม ท้องฟ้าและควบคุมแท็บเล็ตจีโนได้ แต่ต้องทำบางอย่างก่อนที่จะบรรลุผล พวกเขาจะต้องยึดท้องฟ้าแรกและเป็นผู้นำของท้องฟ้าแรกเพื่อที่พวกเขาจะได้ต่อสู้เพื่อจีโนแท็บเล็ต เข้าใจแล้ว ดวงตาของฮันเซอร์นอหรี่ลง คินซิ่วอธิบายทั้งหมดนี้เพราะเขามั่นใจมาก เขาไม่กลัวที่ฮันเซอร์นอเรียนรู้ความจริงและพยายามต่อสู้กับเขา ถ้าคุณเข้าใจแล้วก็แสดงให้ฉันเห็นสิว่าคุณมีความสามารถจริงๆแค่ไหน ผู้หญิงคนนั้นกล่าว ให้ข้าดูขอบเขตพลังที่แท้จริงของเจ้า จากนั้นเธอก็ฟันดาบของเธอไปที่ฮันเซอร์นอและเด็กหญิงตัวเล็กๆ ฉันไม่ต้องการพลังใดๆที่จะจัดการกับคุณ ฮันเซนใช้จาเดสกินเขายืมโครงสร้างกลวงของแกะหยก ด้านนอกของเจี้ยนหยกน้ำแข็งเป็นเกราะหยกน้ำแข็ง โล่หยกน้ำแข็งเคลือบเป็นรูปหกเหลี่ยมเหมือนรังผึ้ง มันครอบคลุมฮันเซนและเด็กหญิงตัวเล็กๆดาบกระแทกโล่หยกน้ำแข็งและฟันมัน แต่มันไม่ได้ทำร้ายฮันเซนและเด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่ข้างใน ดูเหมือนนะว่าอัตรา Break World ของฉันจะมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้ที่ยอดเยี่ยมนั่นก็หมายความว่าพลัง Break World ของฉันถึงระดับที่มันจะแข็งแกร่ง ฮันเซอร์นอรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง การโจมตีทั้งหมดนี้ไม่ได้ไร้ประโยชน์ ในที่สุดเขาก็สามารถใช้ลักษณะเด่นของร่างกายแกะหยกและนำไปใช้กับหนังหยกของเขาได้ ทำให้พลัง Break World ของจาเดสกินกลายเป็นของแข็ง ผู้หญิงคนนั้นบ่นอย่างเย็นชาดาบเลื่อยยังคงฟันอย่างเจ็บแสบ ดาบแล้วดาบมันก็เหมือนพายุที่ซัดลงมาเรื่อยๆ ฮันเซอร์นอสร้างเกราะหยกน้ำแข็งมากขึ้น เขายังคงปิดกั้นการโจมตีของดาบครั้งแล้วครั้งเล่า โล่หยกน้ำแข็งแตกครั้งแล้วครั้งเล่า ฮันเซอร์นอคิดว่า ฉินซิ่วทรงพลังมากแม้แต่ดาบโคลนก็ยังทรงพลังขนาดนี้ ถ้าคินซิ่วตัวจริงกลายเป็นดาบเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน ความก้าวหน้าของจาเดสกินยังไม่สิ้นสุด โครงสร้างกลวงของตัวแกะหยกมีหลายประเภท ตอนนี้ฮันเซอร์นอกำลังใช้โหมดรังผึ้งเขาพยายามใส่โครงสร้างกลวงให้มากขึ้นในจาเดสกิน อัตราเบรกเวิลด์ของจาเดสกินสูงขึ้นเรื่อยๆ ดาบเลื่อยทิ้งรอยเล็กลงและเล็กลงทั่วโล่หยกน้ำแข็ง เมื่ออัตราเบรกเวิลด์ของจาเดสกินสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ คาถาลึกลับและเก่าแก่เริ่มปรากฏบนโล่หยกน้ำแข็งที่เป็นของแข็ง คาถามีรูปร่างแปลกประหลาดมันไม่เหมือนกับข้อความธรรมดาแต่มันมีจิตใจที่เยือกเย็นมันยากที่จะอธิบายว่ามันสะอาดแค่ไหน เมื่อจาเดสกินสร้างคาถาเบรกเวิลด์ดาบเลื่อยไม่สามารถตัดเกราะหยกน้ำแข็งที่เป็นของแข็งได้ฮันเซอร์นอไม่แพ้การต่อสู้อีกต่อไป ฮันเซอร์นอมองไปที่ดาบและกล่าวว่า ฉินซิ่วถ้าคุณต้องการที่จะฆ่าฉันมาต่อสู้กับฉันด้วยตัวคุณเองคุณไร้เดียงสาเกินไปที่จะเชื่อว่าร่างโคลนเล็กๆน้อยๆมีสิ่งที่จะทำให้ฉันล้มลง ผู้หญิงคนนั้นหยุดพูดเธอยังคงโจมตีฮันเซอร์นอครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เธอถูกพลังเบรกเวิลด์ของเจี้ยนหยกขัดขวางขัดขวางเธอไม่สามารถทำร้ายเจี้ยนได้ เกี่ยวกับท้องฟ้า สามสิบสาม ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าแท็บเล็ตจีโน เขากำลังดูแผ่นจีโนที่ยังคงนิ่งอยู่ แท็บเล็ตจีโนเป็นเหมือนหน้าจอขนาดใหญ่ที่ทำจากหน้าจอขนาดเล็กจำนวนมาก ฉากทั้งหมดเปลี่ยนไปเรื่อยๆทั่วทั้งแท็บเล็ตจีโน หน้าจอหนึ่งแสดงให้ฮันเซนกำลังต่อสู้กับผู้หญิงชายคนนั้นกำลังดูการต่อสู้นั้น ขณะที่ชายคนนั้นดูการต่อสู้แท็บเล็ตจีโนก็เริ่มเรืองแสงในทันใด ไม่เพียงแค่มนุษย์เท่านั้นแต่ยังมีสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนที่อาศัยอยู่ในสองจักรวาลที่สามารถเห็นท้องฟ้า สามสิบสาม แห่งที่เหมือนศิลาฤกษ์มีแผ่นจีโนเรืองแสง มันทำให้ทั้งสองจักรวาลสว่างไสว เมื่อแสงของแท็บเล็ตจีโนเริ่มอ่อนลง จักรวาลหลักและเอกภพย้อนกลับสังเกตว่าแหล่งกำเนิดแสงเป็นบรรทัดแรกของข้อความในแท็บเล็ตจีโน ผู้นำฟ้าคนที่สิบเจ็ด ฉินซิ่ว ฉินซิ่วคือฉินซิ่วเขาเอาท้องฟ้าหนึ่งไปเร็วๆนี้เขากลายเป็นผู้นำสิบเจ็ดท้องฟ้าของเก่าโบราณที่รู้เรื่องท้องฟ้าทั้งสามสิบสามแห่งต่างตกตะลึง ในเวลาเดียวกันร่างกายของคินซิ่วก็โผล่ออกมาจากแท็บเล็ตจีโนเขาเห็นชายคนนั้นอยู่หน้าแท็บเล็ตจีโน พระเจ้า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ฉินซิ่วเหลตาของเขาในขณะที่เขามองไปที่ชายคนนั้น ถ้าฉันทำได้ฉันจะเลือกที่จะไม่เห็นหน้าคุณอีก หัวหน้าห้องโถงก๊อตกล่าวอย่างเย็นชา คุณกลัวคุณกลัวว่าฉันจะเป็นปรมาจารย์ของแท็บเล็ตจีโน สิ่งที่น่าละอายคุณเป็นผู้นำห้องโถงของพระเจ้าแล้ว คุณมีห้องจีโนคุณไม่สามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญของแท็บเล็ตจีโนได้ ถ้าคุณทำได้คุณจะหยุดฉัน แม้ว่าข้าจะไม่อยู่ที่นี่แต่เจ้าก็ไม่สามารถเป็นปรมาจารย์ของเจโนแท็บเล็ตได้ หัวหน้าห้องโถงก๊อตกล่าวโดยไม่ขยับ เธอคิดว่าใครจะหยุดฉันได้จริงๆ คินซิ่วถามด้วยความมั่นใจ คุณคิดว่าเทพวิญญาณระดับการทำลายล้างที่คุณจ้างนั้นมีความสามารถหรือไม่ คุณควรรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถทำอะไรเพื่อหยุดฉันได้ บางทีพวกเขาอาจจะเพียงพอบางทีพวกเขาอาจจะไม่เพียงพอฉันจะไม่รู้จนกว่าฉันจะลองนอกจากนี้โลกนี้มีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากมาย หัวหน้าหอพระเจ้ายังคงดูเย็นชามาก สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่คุณกำลังพูดถึงไม่รวมถึงเขาด้วยใช่ไหม ดวงตาของคินซิ่วมองไปที่แท็บเล็ตจีโนพวกเขาลงจอดบนรูปของฮันเซอร์นอ